สวัสดีครับทุกคนพบกับพี่อีกแล้วนะครับ นาย Moowhan อีกเช่นเคย วันนี้อยู่ในช่วงแอบดูแฟนเล่นเกม อี พี ที่ สิบเอ็ด นะครับ เข้าเกมมาก็เจอไอ้ดื้อมันเล่นเกมอีกแล้ว เดี๋ยวพี่จะพาทุกคนไปแอบดูว่ามันจะเล่นกับใคร นอกใจพี่หรือเปล่า และจะเล่นตึงแค่ไหน ไปดูกันเลย โหลดเกมเข้าไป โอ้โหลดนานจัง เข้าเกมไป นะ มีใครบ้าง เดี๋ยวดูก่อน โอ้ไม่ไม่รู้จัก มีผู้หญิงด้วย ไม่เป็นไร มา เดี๋ยวเรามาดูว่าจะเล่นตึงแค่ไหนครับ โอ้โห มีเสื้อกีฬาด้วยทุกคน เสื้อกีฬาใหม่ ไอ้ดื้อมันจัดเรียบร้อยแหละ ข้างบน อ้าว เพื่อนล้มแล้ว ยิง โอ้ ทุงทุงไอ้ทุงทุงยิงทุงทุงนี่ โอ้โห ไม่โดนอะทุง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 ตายไปแล้วทุงทุงล้ม เรียบร้อยเหลือสองตัว เอาเรื่อง เสื้อกีฬาเหมือนกันยิง สวย
Double kill.
โอ้อยากได้เสื้อกีฬาใหม่ทุกคน ไป จะเป็นยังไง โอ้โห
Triple kill.
ล้ม หมดตีครับจังหวะนี้ ก็ใครที่ดูคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ดูคลิปให้ได้สักสี่สิบวินะ แล้วกดติดตามให้ด้วยนะ ไปไปดูเกมกันต่อเกมที่สอง มาอยู่ไหนครับดูเชิงกันแล้ว ไม่มีใครกล้าบุกเลยตอนนี้ มันอยู่ไหนอ่ะโอ้โห ดูมันเต้นงอรู้ พอรู้ว่าพี่มาแอบดูก็แบบทำใส่ เดี๋ยวมันจะโดน โอ้ยิงยังไงไม่โดนเลยอ่ะ
First blood.
เข้าเลย เข้าเลย โอ้หลังเข้า หลังเข้า สวยล้มไปหนึ่ง เพื่อนล้มมาชุบเพื่อนก่อน ชุบเพื่อนก่อน เพื่อนคานมาเพื่อน
Double kill.
อ่ะเหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียว ว่ายังไง สี่ต่อหนึ่ง ไม่ถือว่าลุมนะครับ
Double kill.
<laughs> เรียบร้อย หนึ่งหนึ่งแล้ว หนึ่งหนึ่งแล้วทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้ดื้อด้วยนะครับทุกคน ทุกคนนะ ทุกคนที่ติดตามนะครับ ฝากมาดูคลิปของพี่ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ ไป เกมที่สาม ตอนนี้สกอร์เสมอกันหนึ่งหนึ่ง โอ้ยดื้อยิงอะไรวะนะ
First blood.
โอ้วิ่งไม่เห็นใครตอนนี้ เหลือสอง ศัตรูเหลือสอง ไอ้ดื้อวิ่งอ้อมนะครับ อ้อมแต่ไม่เจอใคร อ้อมต่อไป ไม่เห็นคนเลยตอนนี้ เดี๋ยวสองตัว ยังไงอยู่เพื่อน
Double kill.
โอ้โห ไม่ได้ยิงสักตัว วิ่งรอบแมป ชนะได้ไงก่อน สองหนึ่งแล้วทุกคน ไป วิ่ง ขึ้นข้างบนนะ จะลุ่งหรือจะล่วงครับจังหวะนี้ ไม่เห็นใครเลยตอนนี้ มันไม่กล้าดันแล้วอะไม่เห็นใครเลย อยู่ไหน ยิงอะไร อ่ะล้มไปหนึ่ง ล้มไปหนึ่งแล้ว
First blood.
ว่ายังไงจังหวะนี้นุ่ยอุ้ย สไนมันเล่นสไน
Double kill.
มันยิงปิ้วปิ้วเลยนะ สไนนะอือหือล้มไหม จังหวะนี้ว่าไง ไอ้ดื้อว่าไง สไน สไน โอ้โห ดีนะเพื่อนมาช่วยทัน ไม่งั้นตาย ไม่งั้นเหลือแต่ชื่อ สามหนึ่ง เกมนี้จะปิดเกมได้หรือเปล่า เราไปชมกันเลยทุกคน ขึ้นข้างบนแล้วครับ โอ้มาแอบตรงนี้เหรอ อย่าระเบิดไปกิน ไม่เห็นมีใครเลย ยิงใครวะนะ โอ้โห มันไม่ดันกันเลยทุกคน หาไม่เจอตอนนี้หาไม่เจอ อยู่ข้างบน เฮ้ย อยู่ข้างบน อยู่ข้างบน ตั้งหลัก ตั้งหลัก ตั้งหลักไหม นั่นไง ยิงมันดิ โอ้โห ไม่ตายได้ไง โอ้ เกือบ อยู่ข้างบน ข้างบน โอ้โห จะไปต่อยเขา โดนเลย หัวแตก ยิงดีๆก็ได้แล้วเมื่อกี้ ให้เพื่อนมาชุบ เหลือตัวเดียว สองหนึ่ง พันยาแป๊บ พันยาแป๊บ ยิงอะไร
Double kill.
เหลืออะไรนะ โอ้ไปไม่ได้ โอ้โห วงเจ็บ อะทุงทุง ยิงมัน ทุงทุง ยิงมัน ชนะ โอ้โห ชนะเฉย